ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้วันที่6ครับผม ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้เหนื่อยเพื่อนตามผึ้งแต่ละรัง ใช่ครับ6 มกราครับผม นี่ก็ประมาณ เที่ยงแล้วครับ คิดดูเพิ่งเจอผึ้งรังแรก เที่ยงครับผม เพิ่งจะเจอผึ้งรังแรก สุดยอดเลยครับ โอ้ เลาะ แล้วรังไม่โตด้วยเพื่อนอยู่ข้างบน ตามตั้งนาน โอ้ช่วงนี้มีแต่ผึ้งรังเล็กครับผมผึ้งรังใหญ่กำลังเตรียมตัวขึ้นสูงครับผม ผึ้งฝูงใหญ่ๆ ช่วงนี้ก็ทยอยเก็บไปครับเพื่อน คนไหนที่ จองน้ำผึ้งไว้ก็รอหน่อยนะครับผม ช่วงนี้หาไม่ได้จริงๆ น้ำผึ้งก็ไม่ค่อยมี เจอก็เจอรังเล็กครับเพื่อนๆ เตรียมตัวครับผม ลมค่อนข้างแรง เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวค่อยไปดูรังกันครับผม สูบจากข้างล่างไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แอบดีมากครับเพื่อนต้นมะขาม เตรียมตัวขึ้นครับผม เซฟช่วงนี้เพิ่งเริ่มกลับมาดุแล้วนะครับผมเพราะอากาศเริ่มร้อนละ ลมๆร้อนๆ ไปกันเพื่อนเดี๋ยวเจอข้างบนครับผม นะครับเพื่อน ใหญ่กว่าตะแกรงมอไซค์หน่อยนึง มองเห็นลางๆครับ เห็นมุมนี้มุมเดียวครับเพื่อน นี่ครับ ตรงปลายนิ้วผมอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเจอข้างบนเลยครับผมทรงอย่างนี้ไม่อ่อนก็แก่แล้วครับผม ไปครับไปเจอข้างบน ต้นมะขามชอบมีแตนครับผม แล้วอย่างโซนนี้แตนเยอะด้วย โอ้ ครับ เป็นเที่ยงเพิ่งเจอผึ้งรังแรกครับเพื่อน โอ้ โอ้น่าจะเป็นผึ้งแก่ครับดูทรง แอบดีแล้วรังเล็กด้วยก็ไม่ค่อยเห็น แก่แน่นอนครับ เขย่าแล้ว ไม่มีอ่อนไหวเลย ชอบก่อนเพื่อน ใช้ฟางครับผม ฟางที่เขาเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ ไปครับเพื่อนทีนี้ ไม่ได้เอามีดขึ้นมาเพื่อน ไม่ใช่กับกิ่งขึ้นมา เดี๋ยวหาทางไปครับ มาขามเยอะ ไปเพื่อน ขยับไปแต่เห็นแล้วครับเพื่อน ที่แรกนี่ว่าแก่ เต็มกำลังสวยเลยครับ ดูยากครับ ดีแล้วที่มันไม่แก่ เพื่อน ดีแล้วที่ไม่แก่ มันสวยเลยเพื่อนรังเล็ก พอได้สะสมไปครับ แจ่มเลย เพื่อน ตัดครับผม เกือบเที่ยงแล้วค่อยเจอรังผึ้งเพื่อนเอ้ย ช่วงนี้หายากหน่อยครับผม รีบตัดน้ำก่อนครับ เดี๋ยวน้ำแห้งหมด เกสรนะครับเพื่อน เกสรนี่น่าจะไม่ยูคาก็มายาลาบครับผม มายาลาบก็เยอะครับผมตามทุ่งนา ก็จริงครับผมมายาลาบกับยูคา พอจะถึงก็ดูกับยูคาครับผมตอมดอกยูคา แต่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับผม ลมแรง มาเริ่มเกสรกันครับ จัดรังก่อน ขออนุญาตนะครับ เกะ รังเกะกะเรา โอ้ เอาไว้ก่อนครับกำลังงามเลยรัง กำลังสวย ขอครับผม โอเค พอได้สะสมครับ ตัวอ่อนครับผมเพื่อน เก็บตัวอ่อนก่อนครับ กำลังงามแล้วครับอย่างนี้ กำลังสวย ขอเก็บมีดก่อน ทิ้งเชือกก่อนครับเพื่อน ไม่งั้นลงต้นไม้ไม่ได้ ทิ้งหย่อนลงก่อน เดี๋ยวตัวอ่อนเละครับเพื่อนๆพอได้สักโลนึงครับผมตัวอ่อน น่าจะเกือบโลอยู่ครับ อ้าวถึงพื้นแล้ว ไปครับเพื่อนๆขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ ครับเพื่อน ดับครบดับไฟเรียบร้อยดีครับผม ผมนั่งดูใต้ต้นแล้วไม่มี เพราะต้องนั่งดูครับผมเพราะมันมีฟาง ที่เขาเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ ผมเลยครับผมใช้ทรายกบเลยมั่นใจดี มีอะไรครับผมปลอดภัย นี่ครับน้ำเพื่อน พอได้ครับผม พอได้สะสมไป แล้วกระทิงแดงหนึ่งครับผม <laughs> แต่น่าจะเยอะกว่านั้นอยู่ครับก็พูดเวอร์ไป ไปครับเพื่อน ไปต่อครับผม เอามีรังเล็กกินแก้เหนื่อยเพื่อน มีรังเล็ก มีรังเล็กมีหอยโข่ง เคี้ยวแก้เหนื่อยหน่อย โอ้น้ำสวยเลยเพื่อน มีน้ำสวยครับ มีหอยโข่ง เคี้ยวแก้เหนื่อยหน่อย ตามผึ้งไม่เจอเพื่อน นี่ครับ ตามผึ้งไม่เจอรกเกิน ขอไม่กินแก้เหนื่อย น้ำสวยเพื่อนมีรังเล็ก ขอเคี้ยวครับผม เก็บมาทาน ตามหาผึ้งไม่เจอเพื่อนๆหายังไงก็ไม่เจอน่าจะอยู่ในป่าอ้อยครับผม ไม่ไหวมุดป่าอ้อย มีป่าอ้อยครับผมป่ากระถินแล้วก็ป่าอ้อย ตรงนี้มุดจนหมดแล้วครับผมรกก็รก ไม่มีเพื่อนๆบินลงไปนี่แหละครับ เพราะว่ามันผมคิดว่ามันน่าจะเลย เพราะว่าหายังไงก็ไม่เจอแหละเพราะกระถินมันก็ไม่ได้แบบมองยากช่วงนี้ข้างล่างมันโล่ง น่าจะเลยเข้าป่าอ้อยครับผม เพราะป่าอ้อยป่านู้นโอ้โหรกมาก แล้วมีแต่ลำแบบลำใหญ่ๆครับเพื่อน ไปครับกลับดีกว่า ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ เพื่อน กลับครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ